เอาพิกัดที่ตั้งพ่อ
พิกัดกัน บ้านนากระแซงหมู่13ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลครับ
เบอร์ติดต่อครับ
เบอร์ติดต่อ 0926349448 พ่อหลวยนากระแซง
ครับผม
ครับ
เอาไปสนใจโทรมา
ใจโทรมา
สอบถามต่อรองได้โดยตรงนะพ่อเนาะ
แม่ไข่
แม่ไข่
แม่ไข่พร้อมกินน่องละ
ครับผมแม่นี่ เอา
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม เอาไผกำลังตามหา ควายท้องแก่ครับท้อง10 เดือน ส่วนสูงประมาณ130บวกนะครับผมแม่นี่พร้อมกินน่องแล้วนะครับผมนี่ โครงสร้างโดยรวม หน้าตาแข้งขาเกือบเรียบดีนะครับ
คลอดแล้ว
ใกล้สิคลอดแล้วเปิดราคาไว้ 15,900 เป็นหน้าที่ทองกับไผ่ท่านกับท่านเด้อพี่น้องฝากจักหน่อยนะครับผมนี่ด่วนๆโทรมาต่อรองได้อีกครับนี่ 15,900 ท้อง10 เดือนพร้อมกินน่องเลย
10 กว่ามือเลยออก
10 กว่ามือนี่มีซีดออกแล้วเพิ่นว่านี่ครับ โครงสร้างโดยรวม โอ้ยนี่ครับสุดยอดเลย เบิ่งจิ้มบวมแล้วนมลงแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับบ่โดนบ่โดนแบบนี้ ปาดนี่ครับ แม่ที่สองครับผม เป็นลูกสาวของ ช้างอุดรนะครับผม อายุประมาณ15 เดือนนะครับผมนี่ครับเป็นแม่สาวฟันน้ำนม เบื้องหน้าตา เบื้องปากใหญ่ดีแข้งขาเกือบเล็บบักเผาใหญ่ นี่ครับเบื้องหน้าตา นิสัยเชื่องดี โครงสร้างสูงใหญ่ครับผมตัวนี้ นี่ครับเบื้องลำโตเด้อบัดนี้นะครับผม เบื้องลำโตเนื้อหนัง เหลี่ยมโตดีนี่ครับส่วนสูงประมาณ143บวกนะครับผม แม่สาวฟันน้ำนมทายาทของช้างอุดร เบื้องเกือบเล็บนะครับผม เบื้องพ่วงหางเบื้องถ่ายนี่ครับโอ้เข่าท่า งามดี นี่ครับพ่วงหาง นี่ครับ เบื้องคักๆเด้อพี่น้องนี่ครับ พ่วงหางเป็นผัวเลย ถ่ายงามนี่ครับแม่สาวฟันน้ำนม ทายาทช้างอุดรนะครับผม ส่วนสูง143เปิดราคาไว้ 59,000 บาทครับผม เอาบัดนี้เป็นโคมแม่ลูกครับเป็นงัวเด้อพี่น้องบัดนี้ สำหรับท่านใดที่ตามหางัวไปเลี้ยงครับแม่ลูก ลูกตัวเมีย นี่ครับแม่ส่วนสูงประมาณ145ลูกกับประมาณ135นะครับประมาณนี้นะครับผม โครงสร้างสูงใหญ่นะครับผมแม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับผม สำหรับท่านใดที่ตามหาเด้อพี่น้องแม่ลูก เปิดราคาไว้ 26,500 เป็นราคาตั้งไว้นะครับผมสามารถโทรสอบถามต่อรองกับพ่อหลวยได้โดยตรงนะครับผมนี่ครับแม่ลูก เครื่องลำดีพ่วงหางยาวนะครับ ว่ามีตำหนิอีหยังนะครับผม เป็นโคมแม่ลูกครับ ได้2โตเลย แม่ลูก 26,500 เหมาะ นะครับผมสำหรับท่านที่ตามหางัวไปเลี้ยงเด้อนะครับ ลูกตัวแม่ย่างดี โครงสร้างสูงใหญ่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาแข้งขาเกือบเล็บพ่วงหางดี นี่ครับเอ้า ใครสนใจนะครับผมก็สามารถโทรสอบถามต่อรองได้ ยกได้แยกได้หรืออย่างไรลองโทรเบิ่งนะครับผม นี่ครับ แม่สูง145ลูกประมาณ135นะครับผมประมาณนี้เฟรมใหญ่ นี่ครับของใหญ่ๆแม่กับลูก เหมาะขนาด เอาพิกัดที่ตั้งพ่อ
พิกัดกับ บ้านนากระแซงหมู่13ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลครับ
เบอร์ติดต่อครับ
เบอร์ติดต่อ 0926349448 พ่อหลวยนากระแซง
ครับผม
ครับ
เอาไปสนใจโทรมา
สนใจโทรมา
สอบถามต่อรองได้โดยตรงนะพ่อเนาะ
แม่ไข่
แม่ไข่
แม่ไข่พร้อมกินน่องละ
ครับผมแม่นี่ เอา
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม